สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆสมาชิกนะครับเพื่อนๆนะครับทุกท่านในช่องทาง YouTube นะครับคลิปนี้นะครับมาพบกับแนวทาง4ฮานอยเช่นเคยนะครับพี่ๆวันนี้ก็เช้าๆนะครับพี่ๆเนาะเหมือนจะเป็นหวัดนะครับเสียงอาจจะ แตกๆนะครับก็ต้องขอโทษพี่ๆสมาชิกด้วยนะครับผมเนาะ ก็อากาศเริ่มเย็นแล้วนะครับก็หวัดถามหาเลยนะครับ แนวทางของเรานะครับก็คลิปนี้จะเป็นฮานอย4นอยนะครับนอยกาชาดนอยพิเศษนอยปกติแล้วก็ VIP นะครับ ก่อนไปรับชมนะครับฝากคำเตือนพี่ๆสมาชิกแนวทางตัวเลขทำจากสูตรคำนวณโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับวันนี้ก็ขอให้พี่ๆสมาชิก โชคดีนะครับขอให้เป็นวันดีๆนะครับเพราะว่าวันนี้เป็นวันพระใหญ่เนาะวันออกพรรษานะครับพี่ๆวันนี้เป็นวันออกพรรษาเนาะ วันพระใหญ่ก็ท่านใดที่ชื่นชอบสายเลขเบิ้ลนะครับ ก็ติดไว้นะครับเนาะถ้าท่านใดชื่นชอบในสายเบิ้ลนะครับเพราะว่าวันพระนี่เขาชอบมาคู่กันนะครับ ฮานอยกาชาดนะครับเมื่อวานให้0กับ6ผลที่ออก4 5 8 2 3ของเรา0กับ6หลุดไปไม่มานะครับ เน้น68เนาะเข้ามา58นะครับแต้มเดียวเอง ฮานอยพิเศษให้3กับ4ผลที่ออก2 7 5 4 3นะครับเขามาคู่กันเลยเนาะในรอบนี้ท่านใดเอา3เอา4ไปวิ่งไปรูดหรือประกบคู่กันนะครับเข้าไปที่43เต็มๆนะครับรอบนี้ ก็ยินดีกับพี่ๆสมาชิกนะครับ ส่วน ฮานอยปกตินะครับพี่ๆให้1กับ2ผลที่ออก2 5 5 9 7นะครับ เสียดาย2ไปอยู่ข้างหน้านะครับส่วนหลัก9นี่ให้1 9 2 9เนาะเข้ามา97หลุดไปนะครับ ฮานอย VIP ให้0กับ6ผลที่ออก3 9 3 9 5อันนี้ก็หลุดไปเหมือนกันนะครับเน้น63มา93เนาะ สรุปแล้วมาแค่รอบเดียวนะครับเมื่อวานนี้ก็คือในรอบฮานอยพิเศษนะครับ เมื่อวาน9กับ5เดินนะครับพี่ๆเนาะเนี่ย VIP 9395แล้วก็9755เนาะแล้วก็ พิเศษมา75นะครับเนาะเมื่อวานนี้5เดินนะครับ5เดิน3รอบเลยนะครับ ส่วนแนวทางวันนี้ครับเดี๋ยวเรามารับชมนะครับก็ชื่นชอบยังไงแล้วค่อยตามนะครับพี่ๆ สำหรับพี่ๆสมาชิกใหม่นะครับท่านใดที่ยังไม่มีบ้านเสี่ยงโชคนะครับสามารถไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับเข้าไปทักทายสอบถามกันได้นะครับสำหรับท่านใดที่ กำลังมองหาบ้านเสี่ยงโชคนะครับ ฮานอยนะครับพี่ๆฮานอยกาชาดนะครับวันนี้ ผมได้เลข3กับ เลข7สายรูด ให้ไปที่เลข3นะครับ34 35 38 72 75 78 3ตัวนะครับ7 3 5นะครับ นะครับ35 38 75นะครับ ส่วนฮานอยพิเศษนะครับพี่ๆฮานอยพิเศษผมได้9กับ1นะครับเด่น9รอง1เนาะ รูด1 10 14 15 90 94 95นะครับ3ตัวให้ไปที่910นะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับในรอบนี้ท่านใดชื่นชอบแคปหน้าจอไว้เลยนะครับในตัวเน้นตัวเจาะหรือว่าสายวิ่งสายรูดนะครับชื่นชอบแล้วค่อยตามนะครับ อีกหน้านะครับผมจะเป็นนะครับฮานอย ปกติกับ VIP นะครับ ปกติกับ VIP ผมให้ไปที่เลข9กับเลข5นะครับพี่ๆเนาะ รูดไปที่ เลข5นะครับผม50 51 54 90 91 94 3ตัว950นะครับ นะครับผมก็จะประมาณนี้เนาะฮานอยปกติ ส่วนฮานอย VIP ผมได้เลข2กับ เลข8นะครับสายรูดนะครับให้ไปที่เลข8 83 85 89 23 25 29 3ตัวให้ไปที่289นะครับ สำหรับแนวทางนะครับ4ฮานอยนะครับก็จะประมาณนี้นะครับพี่ๆเนาะชื่นชอบในรอบไหนก็ขอให้เฮงๆปังๆนะครับสำหรับแนวทางวันนี้ก็ อย่าลืมนะครับอย่างที่บอกเนาะท่านใดชื่นชอบในสายเลขเบิ้ลนะครับเนาะก็วันนี้วันพระใหญ่เนาะก็อย่าลืมติดไว้สักรอบนะครับสำหรับคลิปนี้ขอให้พี่ๆโชคดีนะครับสวัสดีครับ